ระวังความแก่ที่จะมากับการลดความอ้วนนะคะ ความแก่คือริ้วรอย ความไม่กระฉับกระเฉง ความเอื่อย ความหนืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สาวๆ ที่กลัวว่าหน้าจะเหี่ยวเมื่อที่เราลดน้ำหนัก ซึ่งหลายคนเป็นแบบนั้นค่ะ สิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือนะคะ เรื่องการกิน กินสารอาหารนะคะ หรือกินอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ คุณครูวีแนะนำนะคะสำหรับผู้หญิงก็คือให้กินเนื้อสัตว์เนี่ยประมาณวันละ 1 ฝ่ามือนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือกินเนื้อสัตว์นะคะ วันละ 1 ฝ่ามือที่รวมนิ้วต่อมื้อนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใน 1 วันเราก็ควรจะกินอยู่ที่ประมาณ 2-3 ฝ่ามือนะคะสำหรับผู้หญิง 1 ฝ่ามือสำหรับผู้ชายก็คือ 1 ฝ่ามือรวมนิ้วด้วยนะคะ คุณก็จะได้โปรตีนที่เพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะได้โปรตีนที่ไม่เพียงพอในการกินต่อมื้อ ซึ่งมันหากินได้ยากหรือมื้อนั้นไม่ได้ คุณก็หาตัวช่วยนะคะ อย่างเช่นอาหารเสริมต่างๆ ที่มีขายอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อคุณครูวีได้นะคะ คุณครูวีมีแนะนำนะคะ เรื่องของโปรตีนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย